ค่ะ พบกับอาจารย์นัน Master Coach เอ็น แอล พี นะคะ ด้านซ้ายมือ มือซ้าย ลักษณะของนิ้วนะคะ เป็นนิ้วที่บ่งบอกถึงว่าเป็นคนที่รักอิสระ ไม่ยอมใคร และเป็นคนที่ห่วงผู้อื่น ห่วงใยคนรอบข้าง เช่น ห่วงใยคุณพ่อคุณแม่ ลูกหลาน เป็นต้นนะคะ ค่ะ แล้วก็มาลักดูลักษณะลาย ลายเส้น มือซ้าย เส้นชีวิต เส้นชีวิตมาอยู่จุด เนินเนปจูนนะคะ ลักษณะเป็นรูป เป็นรูปแยกนะ ตรงเนินเนปจูนเนี่ยเป็นรูปแยกก็แสดงว่ามีหลักทรัพย์ มีเส้นขึ้นเล็กๆบนเส้นชีวิต ลักษณะแบบนี้ก็คือเป็นคนที่ขยันทำงานต่อเนื่อง แล้วก็เจริญรุ่งเรืองต่อเนื่อง ธุรกิจรุ่งเรือง มีเส้นมุมานะ เส้น เขาเรียกเส้นเป้าหมาย เส้นมุ่งมั่นให้ไปถึงเส้นชัย ให้ไปถึงเป้าหมายที่ตั้งไว้ เป็นคนที่แน่วแน่ในการที่จะสร้างหลักสร้างฐานนะคะ แล้วก็เส้นสมองค่ะ เส้นสมองติดกับเส้นชีวิต เป็นคนที่รับฟังความคิดเห็นของผู้อื่น แล้วก็ลงมาโค้งมา โค้งมาจดทางเนินอังคาร อังคารสูงเนาะ เป็นคนที่รับผิดชอบ กล้าหาญ กล้าได้ กล้าเสี่ยงนะคะ เป็นคนที่ลักษณะที่สามารถที่จะสร้างฐานะด้วยตนเอง เป็นคนที่มีความคิดความอ่าน อ่านเป็นของตนเองนะคะ เส้นใจแยกเป็นตีศูนย์ ลักษณะนี้ นี่ค่ะ เราก็มีเส้นเกาะ เกาะตรงนี้ ระหว่างนี้ ก็ให้ระวังเรื่องสายตานะคะ อาจจะเป็นสายตาเอียง หรือเป็นโรคทางสายตา เราลักษณะของใจเป็นตีศูนย์ ก็เป็นคนคิด แก้ปัญหาเฉพาะหน้าได้ดี แล้วก็สามารถมีเงินเป็นทองไหลมาเทมา ไม่ขาดสายมั่งมีมั่งคั่งนะคะ เส้นอาทิตย์ ชัดเจน สองเส้นแสดงว่า มี การงานการเงินได้มาหลายที่หลายแห่งเส้นตรีศูลนี้ก็เป็นคนที่รับทรัพย์ เรื่องการเงินการทองนะคะ ทางด้าน เส้นวาสนา เส้นวาสนา เกิดขึ้น จากเส้นชีวิต มานี่ ก็แปลว่าสร้างฐานะด้วยตนเองนะคะเราก็ ชีวิตก็ คนอุปถัมภ์ ค้ำจุนตลอดนะคะยามคับขันก็มีคนมาช่วยเหลือ และก็ มีเส้น ตรงตรงนิ้วหัวแม่มือนะ นิ้วโป้งเนี่ย มีดวงตาสวรรค์ เป็นคนที่ฝันจริงฝันแม่นแล้วก็สื่อกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้ แล้วก็มีกากบาทกลางฝ่ามือนะ ก็แปลว่ามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์เอ่อมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองมีพระเกศคุ้มครอง แล้วก็ได้ รับ ได้รับเตือนถ้าจะมีเหตุใดๆนะจะล่วงรู้ล่วงหน้า และถ้ายามคับขันก็จะมีคนช่วยเหลือหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยเหลือมีซิกเซนส์มีสัมผัสที่หกนะคะ แล้วก็เส้นพุธ แสดงถึงการเจรจาค้าขายรุ่งเรืองนะคะ แล้วก็มีช่วงชีวิตหนึ่ง อ่ามันเป็นเส้นตัดเป็นเส้นเส้นพุธขึ้นไป นะคะ ก็แสดงว่าการเงินดี มีมีทาง มีมีทางที่ได้ได้เงินมาเนี่ยหลายทางหลายช่องทางนะ อ่าการเงินไหลเวียนไหลคล่องนะคะ มีมันนี่ไลน์ เงินหมุนเข้าหมุนออกนะเกี่ยวกับการเงินการทองเป็นนักบัญชีได้ทีเดียวหรือมีการจับเงินทุกวันนะเงินไหลเวียนเข้าเข้ามาตลอดเวลา ด้านศีรษะ อาจจะปวดศีรษะบ่อย แล้วก็เป็นไซนัสนะ ดูแลพวกนี้ระวังเป็นโรคทางจมูก ทางด้านขวามือนะคะอ่าก็เช่นกันค่ะเส้นชีวิต ลงมาตรงนี้นะคะ เราก็มี รอยอ่ารอยแยก แปลว่า เป็นคนที่ไม่อยู่ กับที่ เป็นคนที่ไม่อยู่ติดบ้านชอบเดินทางนะคะ เราก็มีเส้นเล็กๆขึ้น แสดงว่ามีความ การทำงานเนี่ยก้าวหน้าเจริญรุ่งเรืองได้ดีนะคะ มีความขยันขันแข็ง มีความมุมานะ มีเส้นความสำเร็จ แล้วก็ เส้นสมองติดกับเส้นชีวิต ก็เป็นคนที่รับฟังความคิดเห็นของผู้อื่นนะคะ ปัญญาดี ทางด้านเส้นใจค่ะ เส้นนี้ มันเป็นเกาะตรงนี้ก็ระวังดูแลเรื่องสายตา ดูแลเรื่องกระเพาะลำไส้ของตัวเองนะคะ อาจจะเป็นเส้นอุปถัมภ์ เวลาคับขันก็จะมีคนมาช่วยเหลือ มาอุปถัมภ์ มาช่วยเหลือเรานะ วาสนาค่ะ ขึ้นตรงเนินเนปจูน ค่อนข้างทำงานด้วยความเหน็ดเหนื่อย แต่ว่ามีวาสนานะคะ มีวาสนาดีแต่ก็ทำด้วยความเหน็ดเหนื่อย พออายุ สามสิบห้า ก็มีการเปลี่ยนงานนะคะ แล้วก็มีอีกเส้นหนึ่ง เส้นวาสนาขึ้นเหมือนเส้นชีวิตต้องสร้างด้วยตนเอง สร้างด้วยก็เส้นอาทิตย์มีเส้นค้ำยันเป็น เอ่อ ค้ำยันเป็นบุคคลที่ ได้รับ โชคดีนะคะ ได้รับโชคแบบฟุกๆ ตรงนี้ก็เป็นเส้นพุธ เส้นค้าขายนะ ตรงนี้ก็เส้นอาทิตย์ เอ่อ ไม่ค่อยชัดเจนนะ แหว่งแหว่งนะคะ ค่ะ ก็มีเส้นมันนี่ลายเงินทองไหลมาเทมานะคะ ไม่ขาดสายเงินเข้าหมุนเวียนเข้าประจำ แล้วก็มีเส้นสี่เหลี่ยมตรงนี้ค่ะ แสดงว่าเป็นเจ้าของธุรกิจ เจ้าของที่ดิน นะ มีหลักทรัพย์ มั่งคั่งร่ำรวยนะคะ เนินสุขเต็มนะ ถือว่ามีความสุข อ่า มีจุดตรงนี้ อ่า ตรงนี้ มีจุด มีจุดไฟตรงนี้นะฮะ แดง หมายถึงว่าถ้าเดินทางไปต่างประเทศ จะมีคนอุปถัมภ์ มีผู้ใหญ่ช่วยเรื่องงาน สนับสนุนจากเพศตรงกันข้าม ถ้าจุดแดงทับเส้นจะมีลาภ จะมีโชคลาภนะคะ อันนี้อาจารย์มองไม่ชัดนะว่าแดงหรือดำ อ่า ขอทายทั้งสองอย่างเลยนะคะว่าถ้า เป็นจุดดำ คือจะมีอันตราย มีอันตรายการเดินทางน้ำนะคะ หรือได้ข่าว ข่าวจากต่างประเทศที่รอคอยมาล่าช้านะคะ ทั้งสองฝ่ามือมีลัคกี้เอ็มแสดงว่ามีสิทธิ์จับเงินล้าน ขอขอบคุณท่านเจ้าของลายมือที่ให้มาเป็นวิทยาทาน ขอให้ คิดสิ่งใดสมความปรารถนา คิดเงินให้ได้เงิน คิดทองให้ได้ทองนะคะ ค่ะ แล้วพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ แคปหน้าจอนี้แล้วก็ส่งมาที่ไลน์แอดอาจารย์นันจะได้ ในราคาพิเศษ คอร์สไหนก็ได้ใน สิบสอง รายวิชาที่เห็นนี้นะคะ สนใจดูเลขเจ็ดตัวสิบเอ็ดฐานดูลายมือ ทักมาได้เลยค่ะ ฝากกดติดตามช่องอาจารย์นันมีสมาชิกพิเศษเพียงเดือนละ แปดสิบ บาท ท่านก็จะได้รับความรู้ เอ็น แอล พี และ Mindset กดสมัครได้เลยค่ะ